เครื่องบินขับไล่ Shaheen-X ของประเทศไทยในปี 2026 ได้กลายเป็นหัวข้อร้อนแรงที่สุดในวงการการทหารและเทคโนโลยีอากาศยานแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยความสามารถที่ล้ำหน้าการพัฒนาในระดับที่เทียบเท่าเจ็ตขับไล่รุ่นที่ 5 และความลับที่ถูกปิดบังมานานตอนนี้ได้ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ และนี่คือวิดีโอที่คุณจะได้รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ Shaheen-X ประเทศไทยได้ทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาลและร่วมมือกับประเทศพันธมิตรด้านเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาเครื่องบินขับไล่ Shaheen-X โดยมีเป้าหมายเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้กองทัพอากาศไทยในยุคใหม่ ซึ่งเต็มไปด้วยความท้าทายจากภัยคุกคามในภูมิภาคและเทคโนโลยีขั้นสูงจากมหาอำนาจ Shaheen-X ไม่ใช่เพียงแค่เจ็ตขับไล่ธรรมดา แต่มันคือเจเนอเรชันที่ 5 อย่างแท้จริงโดดเด่นด้วยดีไซน์ล่องหน stealth design ที่สามารถลดการตรวจจับจากเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รูปทรงของลำตัวถูกออกแบบให้ลดแรงต้านอากาศ ทำให้สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้อย่างต่อเนื่อง หรือที่เรียกว่า Supercruise ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ Afterburner เครื่องยนต์รุ่นใหม่ของ Shaheen-X พัฒนาโดยความร่วมมือกับบริษัทวิศวกรรมการบินระดับโลก ให้พลังขับเคลื่อนสูงถึง 35,000 ปอนด์ต่อลูกสูบพร้อมระบบควบคุมทิศทางแรงขับ thrust vectoring ทำให้สามารถเคลื่อนที่และเลี้ยวได้อย่างคล่องตัวแม้ในระยะประชิด ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการรบกลางอากาศ ระบบเรดาร์ AESA รุ่นล่าสุดถูกติดตั้งไว้ใน Shaheen-X ซึ่งสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันและแยกแยะวัตถุจากระยะไกลถึง 400 กิโลเมตร รวมถึงระบบรบอิเล็กทรอนิกส์แบบรวมศูนย์ ที่สามารถรบกวนคลื่นเรดาร์และป้องกันการโจมตีจากขีปนาวุธนำวิถีได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาวุธประจำเครื่องของ Shaheen-X นั้นจัดเต็มอย่างแท้จริงโดยมีจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ ความเร็วเหนือเสียงหลายเท่าเช่น AIM 260 หรือจรวดไทยพัฒนาร่วมภายใต้โครงการ นาคปราบฟ้า ซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายในระยะไกลได้มากกว่า 300 กิโลเมตร พร้อมระบบปล่อยอาวุธอัจฉริยะที่สามารถล็อกเป้าหมายอัตโนมัติแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณสูง ห้องนักบินถูกออกแบบมาอย่างล้ำสมัย ผสมผสานระบบ AI เพื่อช่วยในการตัดสินใจนักบินสามารถใช้คำสั่งเสียงหรือท่าทางในการควบคุมฟังก์ชันต่างๆ โดยไม่ต้องละสายตาจากเป้าหมายมีจอแสดงผลแบบ HUD และระบบ AR ที่ช่วยให้รับข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ พร้อมระบบป้องกันแรง G ที่ออกแบบใหม่หมดเพื่อความปลอดภัยสูงสุด Shaheen-X ยังสามารถทำภารกิจได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นการลาดตระเวนระยะไกลหรือแม้กระทั่งการควบคุมโดรนฝูงใหญ่ในภารกิจร่วมรบแบบ Network Centric Warfare ด้วยการสื่อสารผ่านระบบดาวเทียมที่ปลอดภัยและไร้สัญญาณรบกวน นอกจากนี้ตัวเครื่องยังสามารถบินได้ในสภาพอากาศที่เลวร้าย หรือแม้กระทั่งในภาวะสงครามนิวเคลียร์ระดับต้นได้ ด้วยระบบกรองอากาศพิเศษและโครงสร้างที่เสริมเกราะด้วยวัสดุนาโนคอมโพสิต ซึ่งช่วยลดน้ำหนักแต่เพิ่มความแข็งแรงในระดับสูง สิ่งที่น่าทึ่งคือ Shaheen-X ยังมีระบบบังคับการอัตโนมัติหรือเรียกว่า Ghost Mode ที่สามารถให้ AI ควบคุมเครื่องบินแทนนักบินในกรณีฉุกเฉิน เช่นนักบินหมดสติหรือเครื่องบินได้รับความเสียหาย ระบบจะพาเครื่องกลับฐานอย่างปลอดภัยโดยอัตโนมัติ การพัฒนา Shaheen-X นั้นใช้เวลากว่า 8 ปีภายใต้โครงการลับที่รัฐบาลไทยร่วมมือกับพันธมิตรทั้งจากยุโรปและเอเชียตะวันตก โดยมีการทดสอบต้นแบบในพื้นที่พิเศษทางภาคตะวันออกของประเทศ มีการขึ้นบินจริงครั้งแรกในช่วงปลายปี 2024 และเข้าสู่สายการผลิตเต็มรูปแบบในไตรมาสแรกของปี 2026 กองทัพอากาศไทยตั้งเป้าจะมี Shaheen-X เข้าประจำการจำนวน 24 ลำภายในสิ้นปี 2026 และเพิ่มเป็น 60 ลำภายในปี 2030 ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศชั้นนำด้านกำลังทางอากาศของอาเซียน และอาจกลายเป็นคู่แข่งสำคัญของบางประเทศในภูมิภาคที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้า แม้ Shaheen-X ยังไม่เปิดเผยสเปคทั้งหมดอย่างเป็นทางการ แต่การที่กองทัพไทยกล้าลงทุนในระดับมหาศาลขนาดนี้ แสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนของยุทธศาสตร์ชาติด้านการป้องกันประเทศ โดยเน้นไปที่การพึ่งพาเทคโนโลยีที่ไทยมีส่วนร่วมในการพัฒนา ไม่ต้องพึ่งการนำเข้า 100% เหมือนในอดีต การเปิดตัว Shaheen-X ในงานแสดงแสนยานุภาพแห่งชาติที่ราชบุรีเมื่อกลางปี 2026 กลายเป็นไฮไลท์สำคัญของงานมีผู้คนจากนานาชาติให้ความสนใจ พร้อมการสาธิตการบิน โชว์ที่เรียกเสียงปรบมือ และความตื่นตาตื่นใจ จากผู้เข้าชมทั่วทั้งสนาม Shaheen-X ไม่ใช่เพียงเครื่องบิน ขับไล่ แต่คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าแห่งเทคโนโลยีไทย ความมั่นคงของชาติ และอนาคตที่กำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ